สุดดินคือถิ่นน้ำ เขตคาม
เก็บเงินปลายทางก็ได้พี่
ไทยสุดแนว เราถอยไปไม่ได้อีกแล้ว ผืนดินสิ้นแนวทะเลกว้างใหญ่ ชาติไทยในเก่ากาล ถูกเขารานย่ำใจ เคยเสียน้ำตามากเพียงไหน เสียเนื้อเลือดเท่าไร ชาติไทยจำได้ดี เราถอยมาอยู่แสนไกล รวมเผ่าไทยอยู่อย่างเสรี พระสยามทรงนำโชคดี ผืนดินถิ่นนี้
มันจะบล็อกฉันไหมเนี่ย
ไม่มีที่แห่ง
เป็นเศร้าเหรอ
ไหน
ไม่ต้องเคี้ยว กินเข้าไปเลย ไม่ต้องเคี้ยวพี่ ไม่ต้องเคี้ยว นี่ฉันกินจนหมดแล้วเนี่ย
ใครคิดมาแย่งครอง ของไทยจงสู้ตาย
เรื่องต่อไปค่ะ เราจะเข้าสู่โหมดเกาะกูดค่ะ พอเปิดเพลงสุดแผ่นดินแล้วเราก็นึกถึงเรื่องเกาะกูด เราถอยไปไม่ได้อีกแล้ว สุดแคว้นแดนไกลของเราแล้ว เราโดนฝรั่งเศสเฉือนไปขนาดนั้นแล้ว พระตะบองเสียมเรียบ เราโดนเฉือนไปแล้ว เราถอยไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นน่านน้ำที่ทะเลเกาะกูดเป็นของเราเช่นเดียวกัน เราจะเจกับมันไม่ได้ เมื่อเราเจเมื่อไหร่เราเสียเปรียบเมื่อนั้น เจเมื่อไหร่เราเสียเปรียบ เหมือนกับกรณีเขาพระวิหาร ที่มีการเจเมื่อไหร่เราเสียพระวิหารเมื่อนั้น แต่ปรากฏล่าสุดภูมิธรรมจะเจมึง ล่าสุดนายกจะเจ ล่าสุดพ่องของนายกรัฐมนตรี ยืนยันจะตะบันเจค่ะมึง จะเจรจากับฮุนมาเน็ต ในเรื่องเกี่ยวกับน่านน้ำทะเลไทย และในเรื่องเกี่ยวกับใต้ทะเลเกาะกูด เหมือนมีเป้าหมาย ว่าจะจัดการเพื่อที่จะแบ่งผลประโยชน์เกาะกูดกับฮุนเซนจริงๆ ไม่สนใจ 4 ไม่สนใจ 8 ไม่สนใจห่าอะไร ไม่สนใจฉันใดก็ฉันนั้น ไม่สนใจเช่นเดียวกันกับที่ครม.กำลังจะแต่งตั้งกิติรัตน์ ณ ระนอง บิ๊กโต้ง กิติรัตน์ ณ ระนอง ซึ่งเป็นนักการเมืองไปเป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย โดยที่สถิต ลิ่มพงษ์พันธ์ สถิต ลิ่มพงษ์พันธ์ อีพิถิต สว ของเราเนี่ยนะ เกษียณไป อีพิถิต กูเพิ่งรู้ว่าอีพิถิตไปเป็นประธานธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ และกำลังจะเกษียณราชการออกจากธนาคารแห่งประเทศไทยจากประธานนะ ล่าสุดปรากฏเป็นกรรมการสรรหา เขาเรียกว่าเป็นประธานสรรหา เป็นประธานสรรหา ปรากฏกำลังจะประกาศชื่อให้ครม.เอาไปแต่งตั้งครม.ก็จะต้องนำขึ้นไปทูลเกล้าเพื่อสแตมป์ให้กับกรณีของกิติรัตน์ ณ ระนองเป็นผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยโดนต้านทั่วทิศแต่ปรากฏไม่มีการนิ่งฟัง พยายามจะให้ครม.แต่งตั้งให้ได้กิติรัตน์เป็นบุคคลผู้ซึ่งออกจากตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยไม่ถึงปีออกไปเมื่อ3เดือนเองเพราะฉะนั้นแปลว่าตำแหน่งทางการเมืองเพิ่งจะออกไปไม่ถึง1ปีแต่งตั้งไม่ได้แต่กิติรัตน์และคณะรัฐมนตรีหัวหมอบอกว่าการเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั้นมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เป็นได้รับเงินเดือนไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองจริงๆเอ้านั่งแดกกาแฟหลวงนั่งกินกาแฟหลวงตรงไหนที่ไม่ได้ใช้เงินหลวงมาก่อนในระยะเวลาประมาณ11เดือนเล่าปรากฏว่าอ้างว่าตำแหน่งที่ปรึกษานายกเศรษฐาไม่ใช่ตำแหน่งทางการเมืองว่าสั้นละสูตะบี้ตะบันจะตั้งกิติรัตน์เป็นประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อจะไปแทรกแซงธนาคารแห่งประเทศไทยให้ได้สถิตแถลงวันนี้บอกว่าแทรกแซงไม่ได้ตำแหน่งประธานบอร์ดคือบอร์ดนั่งอยู่เฉยๆแทรกแซงไม่ได้เมื่อมันแทรกแซงไม่ได้มึงจะตั้งหาพ่อมึงเหรอก็ในเมื่อมันไม่ควรตั้งแล้วมึงจะตั้งหาพ่อมึงเหรอก็งงอยู่เมื่อบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่มีผลอะไรก็ในเมื่อมันไม่มีผลอะไรแล้วมึงจะตั้งไปหาพ่อมึงเหรอเป็นการตะบี้ตะบันตั้งเป็นการทำให้ครม.ทำผิดและถ้าเกิดครม.มีการชงตามที่ถิตชงเข้าไปก็เท่ากับครม.ตั้งผิดทำผิดจะผิดแค่ไหนก็ต้องมีคนร้องแน่นอนส่วนครม.จะยกยวงไปหรือไม่อีกเรื่องหนึ่งได้ข่าวมาว่าหมอดูเขาดูแล้วหมอดูดูแล้วดูเรื่องเกี่ยวกับประธานกิติรัตน์ ณ ระนองดูเรื่องเกี่ยวกับครม.ชุดนี้หมอดูดูว่าหมอดูเนี่ยเขาดูว่าครม.ชุดนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายจากคดีไหนแต่ครม.ชุดนี้ดูหน้ากันไว้นะแต่ละคน36คนดูหน้ากันให้เต็มตานะถ่ายรูปไปติดฝาบ้านให้เต็มตีนเลยนะค่ะทั้งหมดนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะจะไม่ได้เป็นอีกแล้วค่ะเพราะว่าหลังจากนี้จะไม่ได้เป็นอีกแล้วทั้งหมดหมอดูเป็นคนดูไว้หมอดูนะคะค่ะค่ะดิฉันก็เป็นคนเชื่อหมอดูซะด้วยสิค่ะหมอดูดูเอาไว้ค่ะทั้งหมดนะคะจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะดิฉันก็เป็นคนเชื่อหมอดูซะด้วยนอกจากดิฉันจะเป็นคนเชื่อหมอดูแล้วดิฉันก็เชื่อในยันด้วย <laughs> ดิฉันเชื่อในยัน <laughs> ดิฉันเชื่อในผ้ายันฮะใครก็ตามที่ทำไม่ดีไม่ชอบอะค่ะใครก็ตามที่ทำกับแผ่นดินใครก็ตามที่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะค่ะค่ะจะเป็นครั้งสุดท้ายหมอดูว่าสั้นค่ะตัดกลับมาที่เกาะกูดปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพยายามในการที่จะเจรจาต่อแล้วก็นายกรัฐมนตรีก็มีเป้าหมายว่าจะต้องเจรจาให้ได้เดินหน้าจะเจรจาเรื่องเกาะกูดทั้งที่มีการท้วงติงและมีการร้องเรียนเอาไว้ว่าอันที่หนึ่งรัฐบาลเจรจาไม่ได้นะครับทำไมล่ะเพราะว่ากรณีการเดินหน้าเจรจาเราจะเสียเปรียบเพราะว่า MOU PCC เมื่อนำหยิบเอา MOU ตัวที่เราเสียเปรียบนี้ไปเจรจาเมื่อไหร่ เราก็จะเสียเปรียบเมื่อนั้น ไม่ควรนะครับ ไม่ฟังมึงจะดันทุรังไปให้ได้ เรื่องที่สองกรณีของการสีดเข้นเกาะกูด มันไม่เกี่ยวกับเกาะกูดครับ แต่มันเกี่ยวกับน่านน้ำทะเลครับ จากเกาะกูดนับไป 200 ไมล์ทะเลค่ะนั่นคือน่านน้ำแต่น่านน้ำตรงนั้นมัน collapse กันอยู่ มัน collapse กันอยู่ collapse อย่างไร collapse อย่างที่เราเนี่ยถ้าเกิดยันตาม MOU ปี 44 ที่ทักษิณแซ่อวยเขียนไว้เนี่ยอีคาแมมันอยากเจเรื่องนี้มากเพราะว่ามันได้เปรียบอยู่ เมื่อมันได้เปรียบอยู่ เราก็ไม่ควรในการที่จะหยิบขึ้นมา เพราะนะครับปล่อยให้มันซาซาไปก่อนดีกว่า และไม่ควรจะหยิบขึ้นมา ขนาดลุงตู่เขาอยู่ตั้ง 8 ปีเขายังไม่หยิบขึ้นมายังไม่เดินหน้าเจรจา แม้ว่าคแมจะพยายามจะตอดตอดตอดแต่เขาก็นิ่งไว้แล้วก็วางเฉย นี่คือกุศโลบายทางด้านการทูตระหว่างประเทศอีเนี่ยมึงจะเสือกอะไรจะนั่งเจรจากันอยู่ตลอดเวลา เจรจาอะไรเพื่อให้ได้อะไรขึ้นมา เจรจาอะไรเพื่อให้ได้อะไรขึ้นมานะนี่คือสิ่งที่มันแอบแฝงเขาเรียกว่ากลับมากี่ปีก็ทำดีไม่ได้ เป้าหมายของพ่อไอ้ตุ้งติ้งก็คือได้ไปเจรจากันไว้กับบรรดาพวกผู้ได้สัมปทานใต้ทะเลไทยนะคะซึ่งทะเลนั้นมันเป็นทะเลเขมร แต่ปรากฏว่าอีพวกบริษัทยักษ์ใหญ่มันไปล็อบบี้เขมรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ปรากฏว่ามันยังไม่เจาะเพราะดาวเทียมของประเทศยักษ์ใหญ่มันน่ะส่องลงมาแล้วปรากฏว่าใต้ทะเลของเขมรมันไม่มีก๊าซธรรมชาติ แต่อีก๊าซธรรมชาติเยอะๆมันขอดอยู่ทางใต้อ่าวไทย มันขอดอยู่ทางแผ่นดินของประเทศไทย อยู่ใต้อ่าวไทยอยู่ใกล้กับเกาะกูดประเทศไทย มันก็เลยพยายามที่บอกว่าอีตรงจุดที่มัน collapse กันอยู่อะนะคะจุดที่มัน collapse กันอยู่ตรงจุดนั้นน่ะที่อ้างว่าไม่มีคำว่าทับซ้อนน่ะนะกูไม่ได้บอกว่าทับซ้อนที่เกาะกูดกูบอกว่าทับซ้อนตรงทะเลไทยอีตรงนั้นแหละมันทับซ้อนกันอยู่อีตรงนั้นแหละไม่รู้ตรงจุดไหนของมันจุดไหนของเราเราก็ยึดของเรามันก็ยึดของมันอีตรงนั้น collapse กันอยู่ แต่พวกอเมริกามันบอกว่าตรงนั้นกูจะเอามึงเข้าใจตรงนี้ยังมันมีบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งซึ่งสัมปทานได้แล้วจากคแมและมันเนี่ยอยากจะได้ตรงจุดนั้นเพราะอีตรงคแมมันไม่มีของ แต่อีตรงที่อยู่ในอ่าวไทยมันมีของค่ะเธอ มันมีของค่ะเธอ หมอวรงค์ขอ100,000ชื่อยกเลิก MOU 44 ครบ 100,000 ชื่อแล้ว ปรากฏว่าครม.มันก็ยังไม่ยกเลิก และรัฐสภามันก็ฟังอีตุ้งติ้งสดิ้งสี มันก็ยังไม่ยกเลิก แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรในการล่ารายชื่อเล่า ไอ้กฎหมายล่ารายชื่อนี่ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรล่าไปไม่รู้กี่ชื่อแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บมันก็อีพวกนี้มันก็ไม่สนใจชื่ออะไรเลย มันไม่สนใจไง มันไม่สนใจ4ไม่สนใจ8มันอหังกา มันอหังกา มันไม่สนใจ มันรู้อยู่แล้วว่าคนเนี่ยต้านมันครึ่งประเทศ แต่มันไม่สนใจ มันอหังกา ขนาดในสภามันแพ้ มันยังดันลูกมันเป็นนายกรัฐมนตรีได้เลย เพราะฉะนั้นมันรู้อยู่แล้วว่าในประเทศนี้มันไม่ชนะ ในประเทศนี้เขาไม่ได้ชนะนะ เขาได้สสมา144เขาได้สสมา140ซึ่งไม่ถึง153และไม่ชนะไม่แลนสไลด์เขายังไม่เชื่อ เขายังไม่เชื่อ เขายังอหังกา เขายังไม่คิดว่าเขาแพ้ แต่เขาคิดว่าเขาแพ้เพราะมีความจำเป็นเพราะลูกเขาเนี่ยเป็นอึ่งไข่ มันก็เลยทำให้แพ้พิธา เขายังมั่นใจว่าลูกเขาจะชนะ ถ้าเกิดไม่ท้องซะก่อน เขาพูดอย่างนี้จริงๆ บนเวทีเนชั่นเขาพูดอย่างนี้จริงๆ อีพ่อมันเลยเป็นคนพูดบอกว่าลูกสาวนางเนี่ยจริงๆจะต้องชนะ แต่อีที่แพ้เพราะว่านางท้องมาสั้นละสู พูดยังไงปราศัยยังไงปาฐกถายังไงให้ ขายหน้าลูกตัวเองอะบนเวที talk กับ speech ไปบอกว่าเนี่ยนะถ้าเกิดว่าตุ้งติ้งสดิ้งสีเนี่ยนะไม่ท้องซะก่อนได้ชนะพิธาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ที่แพ้เนี่ยเป็นเพราะว่า มันเป็นเพราะว่าท้องซะก่อนก็เลยแพ้จริงๆจะต้องชนะแลนสไลด์ว่าสั้นมึงพูดจริงๆควายแดงก็รู้สึกเสียใจนะที่ไม่สามารถแลนสไลด์ได้อะปราศัยทุกเวทีทุกเวทีเพราะควายแดงเขาอยากจะได้ 10,000 ไง เสียใจนะตอนนั้นน่ะตั้งไม่ได้เป็นน่ะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีตอนสมัยแรกตอนแรกเนี่ยตอนที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีตอนนั้นควายแดงเสียใจอยู่มากเลยแล้วอีพวกกุ๊กไก่อ่ะก็ปรามาสควายแดงแต่อีกุ๊กไก่ก็ไปเสือกไม่รู้กะลาหัวตัวเองอีกดันไปทำเรื่อง112หาเสียงจนกระทั่งโดนยุบพรรคไปก็เป็นนายกไม่ได้ เป็นนายกไม่ได้ อีตุ้งติ้งก็เลยมาอีพ่อมันดีใจชิบหายตายหาเอาอีตุ้งติ้งมาแล้วก็ไปปราศัยที่ไป Talk of the Town ไป talk ไป talk ไป talk เนชั่นไป talk อะไรเนี่ย ไปประจานหน้าลูกสาวตัวเองอ่ะ <laughs> มีคนบอกว่าเราเป็นสาวแก่ค่ะดร.ก็พูดซะเห็นภาพเลย <laughs> อ้าว <laughs> ทำไมอ่ะมันตรงไหนอ่ะตรงพูดไม่ได้แล้วคุณพี่ใช่ไหมเอามันก็จริงอ่ะใช่ไหมคือคนเราอ่ะคือพูดอะไรอ่ะเอาตรงๆคือมันก็ไม่ชัดขนาดนั้นนะแต่ว่า มันเบาไปกว่านี้ไม่ได้อ่ะเข้าใจใช่ไหมมันแบบนึกออกใช่ไหมฉันก็เป็นคนไม่ตลบตะแลงซะด้วยสิ นั่นแหละ นะ นั่นแหละมันเอาให้มันชัดๆไปเลย ปิดสวิตช์3 ปอปิดสวิตช์สว คนไทย มีกินมีใช้มีเขียดมีสังกะสีไปด้วยกันค่ะ มึงปิดสวิตช์เขายังไงอะมึงยังใช้ให้เขาเนี่ยเซ็นเอาพ่อมึงกลับมาอยู่เลยมึงปิดสวิตช์ลุงตู่ยังไงอะมึงยังให้ลุงตู่เซ็นเอาพ่อมึงกลับมาอยู่เลยกุ๊กไก่มึงก็ชอบไปกล่าวหาว่าท่านตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ ท่านก็เลยหันมาถาม หมายถึงว่าท่านตุงติงสดิงสีหันมาถาม ว่าคุณพี่มาริกาคะคำว่าตบัดสัตว์เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะคะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ขนาดสีจิ้นผิงเป็นประธานาธิบดีจีนมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะได้ผัวแล้วท่านยังไม่รู้เลยว่าประธานาธิบดีจีนชื่อสีจิ้นผิง ดันไปบอกว่า President หลี่เฉียงซะฉิบเลย <laughs> ที่ฉันก็มีความรู้สึกว่าเกรงใจท่านเนี่ยนะ คือท่านก็ไม่แปลกใจที่ท่านจะไม่รู้หาอะไรเลยอะนะสั้นแหละ กูก็เหนื่อยใจกับผู้นำประเทศกูมากเลย ผู้นำประเทศสมมุตินะไม่ใช่ผู้นำประเทศเรา ที่ฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่ฉันพูดเนี่ยฉันไม่ได้พูดถึงผู้นำประเทศไทยนะฉันพูดถึงผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่ง สมมุติว่ามีประเทศนั้นน่ะ เออ นั่นล่ะ ทั้งหมดนี้ ว่าซั่นล่ะ ทั้งหมดนี้ฉันไม่ได้นินทาผู้นำประเทศไทยเลยนะ ที่พูดมาทั้งหมดตลอด 2 ชั่วโมง ไม่ได้พูดถึงผู้นำประเทศไทยเลยแม้แต่นิดนึง ไม่ได้พูดถึงไทยแลนด์เลย ฉันพูดถึงผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่ง เออ แล้วทีนี้ไม่กล้าให้คนอื่นขับนะคะ มักจะใช้คนขับรถขาประจำเนี่ยขับ แล้วก็อะไรเงี้ย คือคนที่เขาขับเป็นอาชีพอะ ให้เขาขับ แล้วถ้าเกิดเอาเพื่อนหรืออะไรมานั่งขับปุ๊บ เดี๋ยวไอ้พวกนี้มัน ฉันก็ไว้ใจมันไม่ได้ ฉันเคยให้เพื่อนขับรถไปนครปฐมอะไรเงี้ย อุ้ย เกือบตกท้องร่อง ทำไมล่ะ ก็กูพูดแล้วมันกูขำไง พูดปุ๊บฉันก็บอก ฉันก็เล่าเรื่องตลกไปเรื่อยๆ อีเพื่อนกูขำไง พอขำปุ๊บมันเหยียบเบรกเลย มันคือฉันพูดเล่า ฉันก็เล่าเหมือนทอล์กโชว์อย่างเงี้ย แล้วอีเพื่อนฉันขับรถไง แล้วทีนี้มันขำแล้วมันขับรถอยู่ แล้วมันขำ แล้วขำมัน แล้วขำ มันขำหัวเราะอย่างเงี้ย เกือบตกท้องร่อง กูก็เลยหุบปากเลย เออ ก็หุบปากเลย อีนี่ มึงจะขำขนาดนี้ไม่ได้นะ มึงขับรถอยู่ ก็มึงอย่าพูดให้มันขำสิ กูจะพูดขำอะไร กูพูดของกูเป็นปกติ แต่มึงนั่นแหละขับรถอยู่แล้วมึงจะมาขำท้องคัดท้องแข็งอะไรกันล่ะ ตลกมากเลย ไอ้พวกรถสิบล้อเนี่ยระวังนะ ชอบเปิดคลิปดร.มัลลิกาแล้วก็หัวเราะอ่ะ เออ ไอ้พวกเมียรถสิบล้ออ่ะ ไอ้พวกเมียรถสิบล้อมันชอบเอาวิดีโอดร.มัลลิกา ไอ้พวกแบบยูทูบดร.มัลลิกา แล้วก็ไอ้พวกติ๊กต็อกดร.มัลลิกา ไอ้ตอนพูดถึงคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีอะไรเงี้ย แล้วพวกไอ้พวกเนี้ย แล้วไอ้พวกรถสิบล้อมันขับรถอ่ะ แล้วมันก็ขำ มันบอกหัวเราะทั้งคืนนะมันว่า หัวเราะทั้งคืนเลย เพราะว่าเมียเปิดทอล์กโชว์ดร.มัลลิกา และไอ้พวกคนพวกสิบล้ออะ ขับรถตอนตี 3 ตี 4 หัวเราะท้องคัดท้องแข็งมันว่า ชวนท่านแต้มไปด้วย โอ้ย ชวนท่านแต้มเลยนะ เขาก็มีเกียรติยศและศักดิ์ศรีของเขาเหมือนกัน จะมาชวนไปไร่องุ่นได้ไง ท่านแต้มเขาผู้ใหญ่แล้ว จะมาชวนไปนั่นไปนี่ได้ยังไงล่ะ โอ้ย ไม่ได้หรอก ท่านแต้มเนี่ย เราจะต้องไปหาท่านที่อยุธยา ไปหาท่านแต้มที่อยุธยานะ ท่านแต้มเนี่ยเขาเป็นไฮโซรวยอยู่ที่อยุธยานะคะ แล้วก็เปิดร้านอาหารชื่อว่าขาวละออ เปิดร้านอาหารชื่อว่าขาวละออ อยู่ที่ริมวัด อยู่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงอยุธยา มึงเปิดเลย ขาวละออ ร้านอาหารใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก ขาวละออ ชื่อร้านขาวละออ ชื่อแม่ยาย <laughs> ที่รวยนั้นคือแม่ยายรวย <laughs> ชื่อร้านอาหาร ชื่อขาวละออ กูก็สงสัยว่า เออ ชื่อเมียเหรอคะพี่ ไม่ใช่ ทำไมขาวละออ แม่ยาย ชื่อแม่ยาย เอา ทำไมเปิดชื่อร้านชื่อแม่ยายวะ ที่ดินแม่ยาย แล้วที่เปิดร้านใหญ่โต เงินแม่ยาย <laughs> และที่เขาบอกว่าพี่รวยไฮโซ แม่ยายทั้งนั้นแหละ เงินแม่ยายหมดเลย <laughs> อันนี้แกพูดจริง เรื่องจริง ชีวิตแกเศร้า ชีวิตแกมันเศร้า ชีวิตพี่แต้มอะ ชีวิตแกเศร้านะ ชีวิตแกมันเศร้า เออ ชีวิตแกมันเศร้า แกว่า ชีวิตเศร้า ตั้งแต่ขาสั้นคอซองไปจีบลูกสาวชาวบ้านเขาแล้วก็โดนเขาบูลลี่ โดนเขาบูลลี่โดนเขาบูลลี่ก็พยายามกัดปากสู้ชีวิตสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยแล้วสอบนู่นสอบเข้าโรงเรียนนายร้อยรู้สึกก็สอบไม่ได้ด้วยมั้ง <laughs> หรือไม่อะไรสักอย่างนึงก็เป็นตำรวจเป็นตำรวจปุ๊บก็สู้ชีวิตสู้ชีวิตมากสู้ชีวิตพิชิตใจแม่ยายตอนหลังแม่ยายรักแม่ยายรักมากมอบมรดกให้หมดเลย <laughs> แม่ยายรักมากมอบมรดกให้หมดเลยค่ะแต้มสนิทกันมากพี่แต้มสนิทรักกันมากพี่แต้มเนี่ยรักกันมากนะพี่แต้มเนี่ยพี่แต้มเนี่ยพี่แต้มนะ พี่แต้มกับพี่เรวัตเนี่ยคือสนิทด้วยกันทั้งคู่แล้วก็พี่แต้มกับพี่เรวัตเนี่ยเขาจะคนละแบบพี่เรวัตเนี่ยเขาจะเป็นตำรวจบ้านนอก <laughs> เวลาแต่งตัวเหมือนหนุ่มไร่อ้อย <laughs> พี่เรวัตพี่เรวัตเวลาแต่งตัวเหมือนหนุ่มไร่อ้อยกูไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมแกต้องแต่งตัวเหมือนหนุ่มไร่อ้อย <laughs> แล้วก็แต่พี่แต้มเนี่ยแกจะเป็นตำรวจในกรุงนะคะอยู่ในนครบาลตลอดใครๆเขาก็ว่าพี่แต้มเนี่ยเป็นหนุ่มเป็นตำรวจนครบาลแล้วก็ ค่อนข้างไฮโซนะใครๆใครก็ว่าพี่แต้มนี่ไฮโซอย่างเงี้ยพวกวงการตำรวจด้วยกันเขาจะบอกว่าพี่แต้มเป็นหนุ่มไฮโซ นะจริงๆก็คือบ้านนอกเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> คนหนึ่งนครสวรรค์ที่บ้านปลูกมันส่วนอีกคนหนึ่งอยู่อยุธยาที่บ้านขายปลา พี่แต้มเขาเป็นคนที่มีเสื้อเยอะเขาซื้อเสื้อแต่ละตัวนี่ไฮโซไฮโซทั้งนั้นนะยี่ห้อดีๆเขาก็เคยซื้อเสื้อให้พี่เรวัต ซื้อเสื้อให้พี่เรวัตแล้วปรากฏพี่เรวัตแกไม่ใส่ ทำไมล่ะใส่แล้วไม่ตรงกับบุคลิก <laughs> มึงเข้าใจไหมส่งแล้วไม่ตรงกับบุคลิก <laughs> นี่กูนินทาเขาเยอะไปปะ เข้าใจใช่ไหมคือเวลา นึกถึงหน้าพี่เรวัตเนี่ยนะคะ เวลาเห็นพี่เรวัตเนี่ยนะคะก็จะเห็นหนุ่มไร่อ้อย ก็จะคือพี่เรวัตเนี่ยเขาเป็นคนหล่อหล่อแบบภูธร แต่ลูกดกนะ ลูกสี่ลูกห้าลูกดกลูกเป็นตำรวจลูกเป็นอัยการลูกดกมากลูกแกดกมาก แกเหมาะกับเพลงนี้มากเลยแล้วแกชอบเพลงแกชอบร้องเพลงอะไรนะ แกชอบร้องเพลงอะไรนะคุณเรวัตแกชอบร้องเพลงอะไรนะ แกไม่ได้ชอบร้องเพลงนี้นะแกเวลาไปออกงานแกชอบร้องเพลงอยู่เพลงหนึ่งเพลงอะไรนะ แกชอบร้องเพลงของแกเองเวลาคือแกขึ้นเวทีลูกทุ่งนะเวลาแก แล้วนี่ถ้าเกิดใครนะถ้าเกิดใครแต่งงานแถวจังหวัดกาญจนบุรีแถวจังหวัดราชบุรีเนี่ยเชิญแกเป็นประธานได้นะสาวไร่อ้อยใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงอะไรที่แกชอบร้องอ่ะโอ้แล้วก็เวลาเชิญแกเป็นประธานงานแต่งนะมึงต้องให้แกร้องเพลงด้วยนะ แกหวังแค่นั้นแหละ <laughs> ได้ร้องเพลง <laughs> เวลาเชิญแกไปเป็นประธานอ่ะ เออ ต้องเชิญประธานขึ้นร้องเพลงด้วยนะ มึงอย่ามาเชิญประธานตัดริบบิ้นอย่างเดียว แกไม่ตัดเค้ก <laughs> แกอยากไปร้องเพลง ทำไมไม่ร้องคาราโอเกะอยู่ที่บ้าน ไม่มีใครฟัง กูเคยถามเมียแกแล้ว ไม่ฟัง <laughs> ไม่มีใครฟัง ร้องคนเดียวไม่มัน ไม่สนุก ไม่มีคนฟัง อย่าว่าแต่ปรบมือเลย เขาหลับกันหมดนะคะ <laughs> กูก็เดินตามทางของกู เออ ชื่อเพลงอะไรนะ เออ ชื่อเพลงอะไรนะ เออ แกชอบร้องเพลงนั้นแหละ กูก็เดินตามทางของกู ชื่อเพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรนะ <laughs> กูก็เดิน เออ กูก็เดินตามทางของกู <laughs> ประโยคสุดท้ายนี่มี inner มาก สี่ประโยคสุดท้ายนี่มึงนึกถึงหน้าใคร มึงลองคิด <laughs> สี่ประโยคสุดท้ายนึกถึงหน้าใคร สี่ประโยคสุดท้ายเพลงนี้นึกถึงหน้าใคร กูนึกถึงเวทีปราศรัยอุดรธานี ไอ้สันขวาน ไอ้สันดานไปให้พ้น ไอ้สันขวาน ไอ้สันดานไปให้พ้น เพลงค่ะ ร้องเพลง ช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้ทหารเรือไม่ว่างนะ ทำไมล่ะ เฝ้าเกาะกูดอยู่ ช่วงนี้ทหารเรือไม่ว่าง เฝ้าเกาะกูด <laughs> มึงไม่เฝ้าได้ยังไงล่ะ รัฐบาลให้ไทยฮุนเซนขนาดนั้น เออ ทหารเรือก็ต้องเฝ้าไว้ก่อน ทหารเกณฑ์เนี่ยเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย เกณฑ์ 2 ปีเนี่ย โอ้โห ชีวิตมันแบบนะ คือแบบทหารเกณฑ์นี่นะ คือน่าชื่นชมมากนะ คือเขาทำงานได้ทุกอย่างแหละนะคะ แต่ว่า speed เขาจะช้ากว่าบรรดาพวกผู้พันนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเขา คือฉันรู้จักทหารเกณฑ์เยอะ เพราะฉันเป็นคนชอบไปยิงปืน ฉันชอบยิงปืน แล้วก็จะมีพวกทหารเกณฑ์เนี่ย เขาจะคอยแบบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยนะคะ ทหารเกณฑ์เนี่ยเก่งนะแต่ละคนนะคะ แต่ว่าทหารเกณฑ์เนี่ยสิ่งที่เขากลัวไม่ใช่กลัวปืน ไม่ใช่กลัวการฝึก ไม่ใช่กลัวการตื่นเช้า เขากลัวอย่างเดียว กลัวว่าเมียที่อยู่ที่บ้านจะไปมีผัวใหม่ กลัวอย่างเดียว เรื่องนี้เรื่องจริง เออ ทหารเกณฑ์แต่ละจังหวัดเนี่ย มึงไม่เชื่อไปถามสิ ฉันทำสำรวจประชากรมาหมดแล้ว ทหารเกณฑ์เนี่ย 100% กลัวเมียไปมีแฟนใหม่ เออ กลัวแฟนไปมีผัวใหม่ จริง ทหารเกณฑ์เนี่ย ฝึกหนักไม่กลัว โดนใช้ก็ไม่กลัว กลัวอย่างเดียวนะ มาเกณฑ์เนี่ยเสียนา กลับไปมาเนี่ยเสียเมียเนี่ย กลัวอย่างเดียวเลยเนี่ย